ที่ลูกเขาพูดให้ฟังนี่ ถ้าพูดถึงว่าทางทางฝ่ายสกลนครนี่ สกลนครนครพนมไปแต่มุกดาหาร ตอนแรกนี่แรงนะลุง แรงมากเลย แรงมากเขาหาเรื่องพ่อหนักเลยนะแต่สกลนครนี่นะ สองสามคนนี่แหละ ลูกก็เลยตัดสินปัญหาทิ้งตัดทิ้งเลยบล็อกไว้เลยหมดสองสามคนนั่นนะ หาเรื่องหนักเลยนะ มันพวกเป็ดพวกผีพวกที่พระเทวทัตนี่มันมีเยอะลูก จุดไหนก็มีมากเหมือนกันนะลูกนะ ทั้งที่อยู่กับพ่อแม่ครูลูกนี่ อีพวกที่อีกคนที่มันหาเรื่องพ่อนั่นนะ ทั้งอยู่กับพ่อแม่ครูเลยนะลูกนะเจ้าเล็กไม่ใช่ธรรมดานะ ทั้งหญิงทั้งชายด้วยทั้งเป็นพวก อะไรล่ะ ดูแลพ่อแม่ครูด้วยนะ ซัดเขาหนักนะช่วงช่วงใหม่ๆนะ ลูกก็บล็อกไปบล็อกไปพอสองสามคนนั้นถูกบล็อกปั๊บ ทุกอย่างเงียบไป แสดงว่าหัวหน้าใหญ่นี่มัน ที่เป็นสิพระเทวทัตนั่น เป็นผู้ที่ชักจูงหมู่ให้ตกระกำลำบาก พอถูกบล็อกไว้ปุ๊บตอนนี้จะเริ่มสภาพปรับสภาพใหม่ ลูกเขาพูดให้ฟังอันนี้เราไม่ทราบหรอกลูกเขาพูดให้ฟังว่ามันแรงเกินไปพอแรงเกินไปแล้วเขาเอาภาพพ่อไปทำแบบ น่าเกลียดด้วยนะเจ้าเล็กนะพ่อจะใช้คำนี้นะ ลูกเขาพูดให้ฟังเอาภาพพ่อไปทำแบบน่าเกลียดเลยนะ พวกช่างภาพด้วย แล้วก็ศิษย์พ่อแม่ครูด้วยนะ ทางฝ่ายทางสกลนครนี่นะลูกเขาพูดให้ฟังนี่ อันนี้พ่อลูกพูดให้ฟังนะพ่อไม่เห็นนะ ลูกที่ผู้ที่สู้ทุกข์สู้ยากร่วมกันนี่นะ ผู้ที่คุมเฟซผู้ที่ดูแลพ่อนี่นะ เพราะว่ามันแรงมากนะหลวงปู่ถ้าแรงแล้วก็คือ ต้องต้องทำอย่างนี้ ถ้าแรงธรรมดานี่มันก็น่าน่าจะแล้วไปนะอันนี้เขาเอาภาพหลวงปู่ไปทำน่าเกลียดเลยว่างี้นะ พ่อก็เลยว่าเอ้ามันก็สมควรยิ่ง ถ้าในเป็นศิษย์พระเทวทัตจิตเปรตจิตวิทนี่เราก็ไม่ยอมรับ ก็เสียดายว่าก็อยู่กับพ่อแม่ครูผู้ทรงมรรคทรงผล นี่เลยลูกนี่ทิฏฐิมานะมันมากมายก่ายของเกินประมาณไม่ได้มันไม่รู้เรื่องเลยเลยเหรอ นั่น มันเกิดมาหาวิมานไหนใช่ไหมล่ะมันน่าจะ วิบัติไปหมดแล้วตั้งแต่ที่มันคิดชั่วคิดเลว หรืออาศัยบุญบารมีที่อยู่กับพ่อแม่กู มันก็ไม่สามารถที่จะตัดกันได้นะลูกนะลูกต้องเข้าใจด้วย น้ำร้อนก็ส่วนน้ำร้อนน้ำเย็นก็ส่วนน้ำเย็นนั่นไฟก็ส่วนไฟนั่น น้ำก็ส่วนน้ำมันแยกกันนะลูกนะมันมันไม่สามารถที่จะ ตัดกันได้เลยนะลูกต้องเข้าใจด้วยเจ้าเล็ก ลูกเขาพูดให้ฟังลูกเขามันเดือดเป็นร้อนก็เพราะว่าในช่วงใหม่ๆนะมันแรงมากเลยเขตสกลนครนี่นะ ภาพพ่อนี้ไปถูกเอาไปทำแบบน่าเกลียดเลยว่างี้นะ เราก็ฟังฟังฟังด้วย ลูกพูดให้ฟังเนี่ยเราก็ไม่เห็นหรอกเราทำไม่เป็นอย่างนั้น ฟังลูกอ่ะก็แล้วแต่ลูกว่างี้นะลูกเห็นควรไม่ควรขึ้นอยู่ที่ลูกเพราะเป็นหน้าที่ของลูกไม่ใช่หน้าที่ของพ่อ หน้าที่ของพ่อคือความบริสุทธิ์ที่ออกไปเพื่อโลกเพื่อสงสารนั่น ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของพ่อที่จะเข้าไปดูพวกนั้นนะยกเว้น ที่พ่อรู้พ่อเห็นที่พ่อกำลังฟังเทศอยู่ มีการแหวเข้ามาเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องพูดให้ลูกให้หลานฟัง นี่ พอสองสามจุดนั้นเงียบไป เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเงียบไปเลย ในสิ่งที่ไม่ดีนะลูกนะ มันก็พักอยู่พักหนึ่งแล้วก็สิ่งที่ดีก็เริ่มที่จะสว่างไสวขึ้นมา อ๋อก็แสดงว่า กลุ่มที่อยู่กับพ่อแม่ครูที่เป็นพระอริยบุคคลนี่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ที่มีธรรมะ ที่ดีคลองใจ ส่วนมากเป็นอธรรมเป็นธรรมะที่เลวทรามคลองอยู่ในใจของพวกนี้ เลยวกไปถึงวัดหลวงป่าพันตาของพ่อแม่ครู องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วันที่พ่อแม่ครูเข้าสู่มหาปรินิพพาน หนักนักสักกัน และช่วงที่พ่อแม่ครูยังอยู่ทั้งผู้หญิงทั้งพระ ทั้งแม่ชียุ่งเหยิงก็ดังที่มีการขับไล่กันนั่น ก็ไม่ทราบว่าใครผิดใครถูกนะนี่เราไม่เข้าไปก้าวไก่นะแต่เราดูภายมุมภายนอกนี่โอ้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่ใช่ธรรมดา ก็แสดงว่าในสถานที่มหามงคลนั้นพร้อมเสร็จทั้งเปรตทั้งผี นั่น นรกก็อยู่นั่นสวรรค์ก็อยู่นั่นมหาเวจีก็อยู่นั่นเปรตอสุรกายก็อยู่นั่นหมดเลยรวมอยู่จุดเดียวเลยสมัยปัจจุบันเป็นนะลูกนะไม่เหมือนสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลนี้โอ้ไม่มีก็จะเข้ายุ่งอย่างนั้นไม่มี ถ้ายุ่งก็ส่วนส่วนของผู้ที่ยุ่งกันแต่ยุ่งกันช่วงบันช่วงช่วงบันไอ้ช่วงต้นแต่ว่าบั้นปลายสุดท้ายก็ส่งมรรคส่งผลเหมือนภิกษุโกสัมพีที่แตกแยกกัน แต่ยุ่งกันตอนแรก พระพุทธเจ้าต้องหลบไปจำพรรษาอยู่ที่ป่า เพียงพระองค์เดียว แต่ผลสุดท้ายกลุ่มนั้นก็กลับเนื้อกลับตัวใหม่แล้วก็ทรงมรรคทรงผลยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนี่สมัยพุทธกาล แต่สมัยปัจจุบันนี้มันเป็นไปได้ยากนะที่ดูกัน ก็เห็นว่าดวงตาไม่ล่ะ และเมื่ออยู่กับพ่อแม่ครูเนี่ยเขาออกมาแล้ว หนักหน้าสักกันไหมล่ะ ถ้าจะพูดถึงนี่พ่อจะพูดตามความเป็นจริงนะลูกนะ มีใครเคารพเทิดทูน พ่อแม่ครู องค์หลวงตาสุดๆไหม ถ้าจะพูดถึงแยกแยะมาเลย หลวงตาเทศเรื่องอะไร นี่สมัยหลวงตานะและเลยไปอีก หลวงปู่มั่นภูริทัตโต มีใครเคารพองค์หลวงปู่มั่นสุดๆไหม มีไหม แยกได้เลย สมัยพุทธกาลหนึ่ง มีผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าสุดๆไหม นั่นคือถอยไปเลยถอยไปเรื่อยๆในสมัยพุทธกาลมีมาก ระยะกลางมาหลวงปู่มั่นมีน้อย ระยะหลังสุดองค์หลวงตานิดนึง พ่อจะใช้คำนี้ลูกนะ คือพ่อมองตามรูปการเลยนะ ถ้ามีผู้ที่ มีความเชื่อความเลื่อมใสเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ ผู้นั้นก็จะเป็นแบบเหมือนหลวงปู่มั่น ผู้นั้นมีความเชื่อความเลื่อมใสนะ แบบเอาจริงเอาจังโสตุโสเป็นโสตายตามหลักคำสอนของหลวงปู่มั่น ตามธรรมตามวินัยที่หลวงปู่มั่นสอน ผู้นั้นจะต้อง ชนิดที่โสสุโสเป็นโสตายและเป็นพระเฉกเช่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หรือ ไม่งั้น การปฏิบัติปฏิปทาก็ต้องเป็นแบบองค์ท่าน อุปนิสัยวาสนาบารมีแตกต่างกันไม่สามารถเป็นเหมือนองค์ท่านหมดแต่ ต้องมีเชื้อที่ดีอย่างนี้นี่พ่อนึกถึงตอนของพ่อนะ อันนี้ค่อยจางมาจางมาจนถึงองค์หลวงตา องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดก็ไม่สามารถทำเหมือนหลวงปู่มั่นได้หมดนั่น ด้วยอุปนิสัยวาสนาบารมีที่แตกต่างกันแต่เคารพ ยกหลวงปู่มั่น สิ่งที่พอทำได้ก็คือศีล การสอนเอาตัวนี้ ยกเว้นการออกสงเคราะห์โลก และไม่สามารถอยู่ป่าใช้ผ้าบังสกุลเหมือนหลวงปู่มั่นได้ตลอดชีวิต แต่ด้วยความเคารพ พอบารมีไม่ถึงหลวงปู่มั่น หลวงตาจึงใช้ อากัปกิริยาและท่าทางต่างๆที่จะรักษาไว้เป็นบางสิ่งบางอย่าง นี่คือสมัย องค์หลวงปู่มั่น แต่เมื่อถึงสมัยหลวงตา ตอนนี้หลวงปู่ยังไม่เห็นนะหลวงปู่พูดตรงๆยังไม่เห็น เห็นแต่อากัปกิริยาธรรมดาธรรมดาธรรมดาแต่การกระทำไม่เหมือนองค์ท่าน ยึดไว้ช่วงต้นก็ยังดีนะ ยึดไว้ช่วงต้นก็ยังดีช่วงต้นหมายถึงที่ไม่คุกคีกับใคร หนีไปเรื่อยๆ จนถึงไม่สามารถหนีได้จนมาสร้างวัดป่าบ้านตาด แล้วองค์ท่านยุ่งกับโลกไหม เออเอาช่วงที่สร้างวัดป่าบ้านตาดนี่คือพอ เอาตัวนี้พอแล้วนั่นยุติ ตอนนี้ขวนขวายเพื่อตัวเองที่ เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหัตผลเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหัตผลโดยถ่ายเดียว เพื่อพระนิพพานโดยถ่ายเดียว และตอนนี้แหละพอไหมนะ ไม่พอสักอย่าง วัดเราก็ยังไม่สมบูรณ์เนาะอืม เจดีย์เราก็ไม่สมบูรณ์เนาะศาลาก็ไม่สมบูรณ์เนาะและอะไรจะสมบูรณ์ ไม่มีอากัปกิริยาและไม่มีปฏิปทาพ่อแม่ครูที่เลิศที่ประเสริฐไว้เลยให้เห็นในความสง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดเลย นี่แหละที่ที่หลวงปู่พูดเมื่อกี้ว่านิดเดียวลูกลูกเข้าใจไหมหลวงปู่มั่นยังพอมีพอใช้ได้ เลยไปในสมัยพระตถาคตเจ้าเออก็เป็นอีกแบบหนึ่งยกไว้เนื้อก็เนื้อกระหม่อมใช่ไหมนะ ลงยกของหลวงปู่มั่นเออยังพอใช้ได้ ยังมีแต่ยกหลังยุคหลังหลวงตามหาบัวมานี่ ดังที่ลูกเห็น พ่อแม่ครู แต่รูปแต่ละองค์ก็ดังที่เห็น จะเป็นด้วยบุญภาวาสนาบารมี หรือเป็นอะไรอ้าวไปพิจารณาเอา รู้แก่ใจของตัวเอง ว่าตัวเองเป็นด้วยเหตุอันใด ถ้าคิดที่จะทำทำไมจะทำไม่ได้ ดูหลวงตามหาบัว คนหลังไปหลังไปหลังไปไล่ซะด้วยซ้ำตั้งแต่สมัยสร้างวัดป่าบ้านตาดใหม่ๆการเทศแต่ละการนี่หลวงปู่ฟังแทบจะแทบจะหมดทุกกันนะ มีคนกรุงเทพนั่งรถบัสไปนี่ไล่เลย มาทำไม มากราบ มาเที่ยววัด ป่าบ้านตาด ไม่ให้เข้าไป กลับไปซะ เราเป็นเจ้าอาวาสที่นี่สั่งการได้ไปหนีไป แต่ละกันแต่ละกันในสมัยนั้น พอกรุงเทพก็ขึ้นรถมองหน้ากันพอขำๆแต่ก็กลับกรุงเทพ ไม่ง่ายเหมือนสมัยที่องค์ท่านแก่ชราภาพนะลูกนะต้องเข้าใจด้วย อันนี้ถ้าจะพูดถึงเนี่ยแล้วมีใครที่จะรักษาปฏิปทาพ่อของพ่อแม่ครูไหมนะ พอออกมาจากวัดป่าบ้านตาดก็ดังที่เห็นทั่วโลกดินแดนไม่ใช่ประมาทพ่อแม่ครูนะ แต่อยากจะเห็นปฏิปทาที่ เหมือนสมัยองค์หลวงตาที่หนีหมู่หนีคณะหลบหลบซ่อนซ่อน แล้วสร้างวัดป่าบ้านตาดใหม่ๆอยากจะเห็นแค่นั้นเราไม่ใช่สิทธิใกล้ชิดใช่ไหมเราแอบเป็นศิษย์ของหลวงตานั่นเรานี่มันแปลกนั่นนะไปแอบเป็นศิษย์หลวงตาตั้งแต่เป็นฆราวาสมานู่นอย่างนั้นหลวงตาจึงแอบไปสอนเราในป่าในเขาเป็นสิบปีเนี่ย นั่น เราแอบเป็นศิษย์หลวงตา หลวงตาก็แอบไปสอนเราในป่าลูกลองนึกดูดิ ตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลวงตามหาบัวแอบไปสอนในป่า จนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ยุติ องค์หลวงตาไม่เข้าไปสอนเราอีก จนปีสี่สิบเก้า ไม่สอนเลยและไม่เห็นหลวงตาอีกเลย ปีสี่สิบเก้าไปสอนแบบใหม่ไงที่ถ้ำเง่าแม่เสลียงดังที่พูดให้ฟัง เรามาหาน้อยไม่ใช่ว่า หลวงตานี่จะสงสัยน้อยนะนั่นนี่บั้นปลายสุดท้ายเลยนะ ไหนไหนลองเล่าปฏิปทาโสสุดโสเป็นโสตายให้หลวงตาฟังที่หลวงตาอยากฟังแค่นั้นล่ะจากนู่นเลย เราไม่เห็นว่าหลวงตา แอบไปสอนเราอีก ตั้งแต่ปีสี่สิบเก้ายุติ ไม่มี ไม่เห็นองค์หลวงตาอีกเลยจนหลวงตาองค์หลวงตาเข้าสู่มหาปรินิพพาน เรามันอยู่ที่ภาคอีสานพอดีเราก็เข้าไปกราบไปไหว้ พอเรารู้ว่า องค์ท่านห่วงเรา ดูแลเรา อยู่ในข่ายขององค์ท่านแอบไปสอนเราในป่าในเขาตลอดตลอดตั้งแต่เราออกบรรพชาเลย จนเราไม่สงสัยใดๆเนี่ยอย่างนั้นมาถึงวันที่องค์หลวงตาเข้าสู่มหาปรินิพพานเราก็ต้องช่วยเต็มที่จนงานเสร็จเราจึงกลับมาที่วัดป่าห้วยดิน เจ้าขนาดไหนล่ะ นั้นเราก็ถือว่าเราเราได้ทดแทนบุญคุณที่ประเสริฐที่เลิศ จนประมาณไม่ได้ของพ่อแม่ครูแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์อันนี้แอบเป็นศิษย์องค์ท่านก็แอบไปสอน อันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะอวดอุตริหรือว่า เขาเรียกว่าโอ้อวดว่าเราเป็นศิษย์หลวงตาไม่อย่างนั้น แอบเป็นศิษย์ไงฟังให้มันชัดด้วยนะแอบเป็นศิษย์แล้วหลวงตาเขาแอบไปสอน ตั้งแต่ปีสี่สิบเอ็ดเลย สอนตั้งแต่โน่นจนถึงปีสี่สิบเก้า จากนั้นก็เงียบไปเลยไม่มาอีกเลย ไม่มาสอนอีกเลยไม่มาแอบมาสอนอีกเลย จนทราบข่าวว่าองค์หลวงตาเข้าสู่มหาปรินิพพานเมื่อเรามาอยู่ที่นี่ เราจึงไปช่วยงานเท่าที่เราจะช่วยได้ ตามสติกำลังปัญญาเรา เราก็มีอะไรนั่น เราสามารถที่สุดตั้งแต่ไหนแต่ไรมา อันนี้ด้วยเหตุนะ กลัวว่าผู้ที่ทำบุญกับพระอรหันต์จะเป็นบาปเป็นกรรมต่อภพต่อชาติไป เสียดาย ดังที่พูดให้ฟัง ลูกศิษย์ลูกหาของพ่อแม่ครูอยู่ที่ สกลนครนั่นนะ ที่หาเรื่องหลวงปู่อยู่พักหนึ่งนั่น มันจะเป็นเข้ากันนะลูกมันจะเป็นแบบลักษณะเดียวกันเลยนะ อันนี้เหมือนกันนี่ใกล้ๆเราก็เหมือนกัน ถ้าหลวงปู่ไม่ออกชี้แจงให้ทราบ ผู้ที่มีความซื่อ ต่อครูต่อบามีความเชื่อเลื่อมใสในครูในบา ก็จะตกระกำลำบากต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด เราต้องออกเพื่อชี้แจงให้ทราบว่าเราไม่ใช่พระแบบนั้น เราไม่ได้บวชมาแบบนั้น เราไม่ใช่พระจอมขมังเวท เราไม่ใช่เรียนฉันวิชา เราไม่ได้ลวงโลกสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นี่พอพูดให้ลูกหลานฟัง เราไม่อยากเห็นว่าครูบาอาจารย์นี่หาเรื่องราวนี้จะทำให้ลูกศิษย์ลูกหาเดือดร้อนอีก เราไม่อยากเห็นลูกศิษย์ลูกหาที่เชื่อครูเชื่อบาเกินไปต้องตกระกำลำบากเพราะเรา พ่อแม่ครูผู้ทรงมรรคทรงผลยกไว้เหนือก้อนเหนือกระหม่อมนะ เราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ นี่รู้ได้ยังไง อันนี้แหละที่มันดูกันยากรู้กันยาก ก็ด้วยเหตุที่ว่าเราจะไม่ถึงธรรมส่วนนั้นเราจะทราบได้ยังไงนะ นี่พระพุทธเจ้าจึงวางไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยธรรมวินัยต้องเป็นใหญ่กว่า เธอจะทรงมรรคทรงผลขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงสูงสุดก็ตามธรรมวินัยต้องใหญ่กว่าพวกเธอ ไม่งั้นพวกเธอก็อวดอุตริเป็นศาสดาเอง เป็นพระพุทธเจ้าเอง ไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ลูกต้องเข้าใจด้วย ธรรมวินัยต้องเป็นใหญ่กว่า ไม่งั้นพระพุทธเจ้าไม่ปรับอาบัติพระอรหันต์นะ พระปิณโฑลพระพุทธเจ้าปรับอาบัตินั่นนะ ลูกต้องเข้าใจด้วยธรรมวินัยต้องใหญ่กว่าตัวนี้ ถ้าพระอริยบุคคลเคารพพระพุทธเจ้า ผู้นั้นย่อมเข้าใจ ยกเว้นศีลพระเทวทัตพ่อจะพูดอย่างนี้นะ พูดแบบไม่แคร์ใครด้วยพูดเอาความจริงพูดด้วย ไม่งั้นก็จะจมกันอยู่อย่างนี้นะ อย่าไปว่าเพื่อนนะเพื่อนทรงมรรคทรงผลทรงอรหันตผลแล้วนะผู้หญิงจะ อืมไอ้ผู้หญิงจะมาแตะมาต้องผู้หญิงจะมาเช็ดเนื้อถูตัวให้ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนปล่อยวางหมดเปรตผีนะที่ ไม่มีในหลักคำสอนลูกต้องเข้าใจด้วย พ่อแม่ครูในสมัยของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่พระรูปหนึ่ง พอศึกษาดูในคัมภีร์ ศิษย์สายหลวงปู่มั่น ไม่ใช่คัมภีร์ที่หลวงตาแต่งนะ พระรูปหนึ่ง ท่าน ปฏิบัติหนักจนสลบ ลูกศิษย์ลูกหาหามเข้าโรงพยาบาล ผู้หญิงเป็นผู้ที่ฉีดยาให้ หมอผู้หญิง ท่านสลบอยู่ท่านไม่รู้ พอท่านฟื้นขึ้น ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยพูดให้ฟัง ท่านเป็นเดือดเป็นร้อน บอกให้ ก็แจ้งแก่สงฆ์ ต้องการให้สงฆ์ประชุมกัน เพื่อแจ้งว่าตัวเองต้องสังฆาทิเศษ นี่เห็นไหมลูกขนาดนั้นนะ ขออยู่ปริวาสกรรม นี่ศิษย์หลวงปู่มั่นนะลูกนะ ขนาดนั้นน่ะ และเปรตผีแล้วในตัวนี้พ่อจะพูดอย่างนี้นะลูกนั่น นี่แหละเรื่องของเรื่องมันเราจึงไม่ลงใครไง ก็บอกว่านั่นสมัยพุทธกาลนี้เลิศประเสริฐสมัยหลวงปู่มั่นนี่รองลงมานี่ สมัยหลวงตาเราเริ่มที่จะนิดเหลือนิดเดียว นั่นผู้ที่ทรงมรรคทรงผลทรงธรรมทรงวินัย อย่าเอาเรื่องอื่นมาพูดกันเลยเอาธรรมวินัยพูดกันดีกว่าถ้าเคารพในพระตถาคตเจ้าถ้าเคารพในองค์หลวงปู่มั่นถ้าเคารพในองค์หลวงตา เดี๋ยวเปรตลูกผีมาเพ่นพ่าน นี่เราไม่ได้จะศิษย์หลวงตาแบบโจ่งแจ้ง เราแอบเป็นศิษย์หลวงตาแต่เป็นฆราวาสด้วยความเคารพเทิดทูน เรารู้ว่านี่คือพระอรหันต์ เมื่อก้าวแรกเราออกบรรพชาหลวงตาก็แอบไปสอนเราในป่า ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งจนถึงปีสี่เก้า แม้นเราสิ้นสงสัยแล้วก็ตามท่านก็ยังดูแลตลอดดูแลตลอดจนถึงปีสี่เก้า ยุติ จากนั้นเราก็ไม่เห็นหลวงตาเข้าหา เข้าสอนเราอีกเลย หรือเข้าดูแลเราอีกเลย คงจะรู้ว่าเราพึ่งตัวเองได้แล้วนี่เราพูดตรงๆนะลูกนะ สิ่งไหนที่เป็นไปตามหลักธรรมหลักวินัยเรายึดไว้ทั้งหมด จะไม่มีการก่อสร้างใดๆเหมือนวัดวารามอื่น ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในวัดนี้ จะไม่มี ไม่ได้เลือกพรรคเลือกพวกเลือกเผ่าเลือกพ้อง อยู่รวมกัน พวกเธอมาจากไหนก็ตามต้องถอดหัวโกนออกเสียก่อนเอาธรรมวินัยเป็นใหญ่ ไม่งั้นมหาบุญมหากุศลของพวกเธอก็จะล่วงไปหมดไม่เหลือเชื้อเลย อันที่เราออกเราออกเรื่องนี้ ครูบาอาจารย์ก็ว่าตำหนิว่าเราผิดทางแล้วก็อยากจะทราบว่าผิดทางแบบไหน ว่าเราเป็นจอมขมังเวทก็อยากจะทราบว่าเป็นจอมขมังเวทแบบไหน อยากจะให้ดูอยากจะให้รู้ประกาศให้ทราบด้วยแสดงให้เห็นด้วย อันนี้เรื่องของเรื่องมันมันก็เลยเป็นกระเทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก ผู้ที่ผิดกลับว่าไม่ผิดผู้ที่ไม่ผิดกลับว่าผิดเนี่ย ถ้าจะพูดถึงตามธรรมตามวินัยอย่าให้สามเณรสอนพระ มหานั่นจะบอกให้มันเป็นแบบนี้ลูกนั่น พ่อแม่ต้องสอนลูกไม่ใช่ว่าให้ลูกสอนพ่อแม่ ลูกสอนพ่อแม่มันน่าเกลียดไหมล่ะมันน่าดูไหมล่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าลูกเนรคุณพ่อแม่อีกลูกอกตัญญูอีก เข้าใจด้วยสินะคำการเทศของหลวงปู่มั่นการเทศของหลวงตา เป็นการเทศแบบไหนก็ฟังให้มันถึงใจด้วยใช่ไหมล่ะไอ้พวกเรามันฟังไม่เป็นอีก นี่ต่อไปในภายภาคหน้ามันจะเป็นนะลูก สมณเณรจะสอนพระ ก็เพราะพระเป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นนี่ สมณเณรก็ทรงสมณเณรทรงมรรคทรงผลที่นี่เหมือนสมัยพุทธกาลนั่นสมณเณรทรงมรรคทรงผลนั่นพระเป็นปุถุชนน่ะลูกลองนึกดูลองดูที่ มีทิฏฐิมานะว่าอยู่กับครูอยู่กับบาเรียนมากรู้มาก แจ้งแทงตลอดไปหมด และเปรตผีในใจของตัวเองรู้จักไหมนะ นี่แหละพวกนี้จึงจมในมหาเวจีนรกจมในมหาเวจีนรกเหมือนพระ สมัยพุทธกาลหนึ่งนั่น มาตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ ทรงพระไตรปิฎก รู้ไปหมด เอาไปเอามาตอนนี้หนึ่งลาภสักการะเยอะที่ไม่ลงอุโบสถ ไม่ลงอุโบสถไม่แสดงอาบัติ หลวงปู่ไปอยู่กับป้ารูปหนึ่งอยู่ภาคเหนือนี่เป็นอย่างนี้แหละ ไม่แสดงอาบัติไม่ลงอุโบสถเพราะว่าปล่อยวาง <laughs> เปรตผีจะชัด หลุดจากนรกมหาเวจีมาเกิดหรือไง บวชมาเพื่อทำลายศาสนาคนโง่ก็มากทีนี้เนี่ย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เรียนมากยิ่งโง่มาก เราไป อยู่ด้วยปองธรรมสังเวชอ๋อคนงี่เง่าขนาดนี้แล้วพระก็งี่เง่าขนาดนี้เลย ไม่รู้เรื่องเลยหรือว่าพระพุทธเจ้าสอนแบบไหน อ๋อมันสอนกันอย่างนี้เหรอ ไม่เห็นหรือในพระสูตรนั่นบอกอย่างชัดแจ้ง มีพระที่หลงในลาภสักการะความสรรเสริญเดือนยอน พระที่เป็นลูกศิษย์ก็มากบัตตปฏิกาที่เป็นลูกศิษย์ก็มาก เป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์นี่ในสมัยพุทธกาลหนึ่งนั่น อันนี้ ข้าพเจ้านี่เลิศประเสริฐแล้วมีลาภสักการะมากมีคนสรรเสริญเยินยอมากไม่จำเป็นต้องลงอุโบสถใช่ครับใช่ครับ อาจารย์เลิศแล้วอาจารย์ประเสริฐแล้วนั่นเห็นไหม มีแต่เปรตผีที่มันสาธุกันด้วยกันอาจารย์เลิศอาจารย์ผมประเสริฐแล้วไม่มีใครเกินอาจารย์ผมแล้วอย่าไปลงอุโบสถ อย่าไปแสดงอาบัติเพราะครูบาอาจารย์เลิศประเสริฐแล้ว เวลาตายเลย โน่นมันไปลงมหาเวจีนรกทั้งขโยงเลยนะ พระกลุ่มนั้นก็ไปทั้งขโยงอุบาสกอุบาสิกาด้วยไปทั้งขโยง เดี๋ยวพอเกิดมาเป็นอะไรล่ะ มันก็เป็นปลาปากเน่าปากเหม็นนั่นเห็นไหมนะ มันก็มีในพระสูตรนั่นน่ะ หรือว่าจะพากันบ้าบอคอแตกกันอีกนั่น ผมกลัวความจริงวัดนั้นลูกนะอย่าให้สามเณรต้องสอนพระมหานะอย่าให้ลูกต้องสอนพ่อนะ ผมก็จะพูดอย่างนี้นะฟังให้มันถึงใจด้วยทั่วโลกนั่นแหละ พ่อแม่ต้องสอนลูกมันถึงถูก ไม่ใช่ว่าให้ลูกสอนพ่อแม่ อย่าให้พระผู้เล็กผู้น้อยไปตำหนิพระผู้หลักผู้ใหญ่มันไม่ถูกตามธรรมตามวินัย ให้พระผู้หลักผู้ใหญ่ทรงธรรมทรงวินัยทรงใจที่บริสุทธิ์ด้วยตำหนิติเตียนลูกหลานตามธรรมตามวินัยมันถึงถูก อันนี้เราจึงไม่ลงกับเรื่องนี้เลย พอเราบวชมาเราเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าศาสดาเราพ่อเราครูเรา พญาช้างเผือกนั่น วางไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย เมื่อเราตถาคตเข้าสู่มหาปรินิพพานธรรมวินัยนั้นแลลูกเอ้ยเป็นตัวแทนของพ่อ แลให้มันถึงใจด้วย ถ้าเคารพพ่อเทิดทูนพ่อปฏิบัติตามนี้โสตุโสเป็นตามนี้นะลูกโสตุโสเป็นโสตายตาม ทำตามวินัยที่พ่อบอกพ่อสอนลูกนี่คือทรัพย์สมบัติมหาสมบัติที่ยิ่งใหญ่อภิมหาสมบัติที่ยิ่งใหญ่ นั่นอริยทรัพย์อริยสมบัติที่ยิ่งใหญ่ปฏิบัติตามนี้ลูกโสตุโสเป็นโสตายอย่าเอาที่อื่นอย่าเอาอย่างอื่นเป็นที่พึ่งให้เอาธรรมวินัยเป็นที่พึ่งนี่คือพ่อนะนั่น มีลูกที่ดีไหมทั่วโลกฟังด้วย พอมีลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอไปแล้วคนละแบบแล้ว คิดอยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่ยกธรรมยกวินัยขึ้นไม่ยกพ่อตัวเองขึ้น ยกแต่เพียงรูปปั้นไว้กราบไว้ไหว้ แล้วเปล่งวาจาพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแค่นี้ นอกนั้นเปรตผีสิงในใจหมดเลย ถ้ามีความเคารพไม่กล้าทำพ่อจะพูดอย่างนี้นะ ทั่วโลกฟังด้วย ไม่กล้า เบี่ยงเบนความเป็นจริง ไม่กล้าทำลายหลักคำสอน เห็นไหมหลวงปู่วางไว้นะ พอลูกที่ลูกหากราบเรานะ พระมากราบเราโน่นกราบพุทธเจ้านะพระธรรมพระสงฆ์นะนั่นพ่อเราครูเราศาสดาเราพ่ออยากจ้างเผื่อ มันผมก็ให้เพียงคำแนะนำแค่นี้ แต่พ่อเราเลิศประเสริฐ ถ้าจะฟังธรรมตัวนี้ก็คือฟังธรรมพ่อเราที่เลิศประเสริฐนั่น ผมแก้ให้ได้ตามที่กำลังปัญญาผมแต่พ่อเราผู้เลิศผู้ประเสริฐนั้นแก้ได้ตลอด อนันตกาลคือพระพุทธเจ้า สงสัยอะไรก็น้อมลงที่พ่อคำว่าแก้ได้ตลอดกาลก็คือให้มีความเคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อแบบสุดๆโสสุดโสเป็นโสตายยอมโง่กับธรรมกับวินัย โง่กับพ่อของตัวเองนั่นอย่าไปโง่กับเปรตกับผีกับครูบาอาจารย์รูปใด ทั้งสิ้นไม่งั้นพวกเธอจะจบ นี่พอพูดตามความเป็นจริงนะลูกนะ เราไม่ได้บวชมา แบบชนิดที่บอกว่าเหมือนหมู่เหมือนคณะ ถ้าพระบวชมาด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จะไม่เป็นแบบนี้ พ่อแม่ครูถ้าเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จะไม่เป็นแบบนี้ไง เหมือนกับว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ มีหรือในสมัยพุทธกาลพระไปกราบฤาษี มีหรือในสมัยพระพุทธกาลที่จะมีทำเครื่องเซ่นบวงสรวง มีหรือในในสมัยพุทธกาลพระที่จะไปกราบพญานาค พวกกราบพญานาคพวกกราบฤาษีก่อนพุทธกาล เมื่อพุทธเจ้าอุบัติขึ้นปั๊บ ตั้งตนตั้งศาสนาพุทธขึ้นปั๊บนั่นแหละทุกอย่างก็ปรับสภาพ ผู้ที่เป็นฤาษีชีไพรก็มากราบพระพุทธเจ้าเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นอาจารย์ แล้วเผยแผ่พุทธศาสนาทิ้งลัทธิต่างๆผู้ที่กราบพญานาคมาก็ทิ้งลัทธิกราบพญานาค พวกที่กราบ ภูตผีปีศาจเจ้าพ่อเจ้าแม่พวกเทพเทวดาก็ทิ้งลัทธินั้นมากราบพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นอาจารย์ จนพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง ทุกวันนี้กลับกันแล้วนี่ ถอยคืนสู่ อดีต ที่งี่เง่าโง่เขลาบ่ปัญญา นี่จะบอกว่าศาสนาพุทธสอนแบบงมงายพี่นาวนะลูกนะ พวกเราถอยคืนสู่สมัยหลังพุทธกาล ก่อนที่พุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นโพธิญาณพวกเราถอยคืนไปหมดเลย ไปกราบฤาษีบูชาฤาษี ไปกราบพญานาคบูชาพญานาคไปกราบเจ้าพ่อเจ้าแม่บูชาเจ้าพ่อเจ้าแม่นั่นกราบ ต้นไม้ต้นอะไรเป็นที่พึ่งนั่น เป็นไปหมดเลย กราบกบกราบเขียดนั่นไปละเป็นที่พึ่งกราบเต่าเป็นที่พึ่งไปละกราบตัวบุ้งตัวหนอนเป็นที่พึ่งไปละ ถอยคืนไปหลัง ก่อน พุทธเจ้าที่จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง ถอยคืนไปหมดเลย ไปกราบฤาษีไปกราบพญานาค นั่นไปกราบต้นไม้ไปกราบพวกเต่าพวกหนอน พวกหมูพวกหมาเป็นอาจารย์เลย พอจะใช้คำว่าเลวไหมพวกเรา พอจะใช้คำนี้นะลูกนะมันถึงใจดีนะเลวไหมพวกเราชาวพุทธผู้ดียกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมนะ มันกระเทือนใจพ่อมากนะลูกเนี่ย เราว่าเราจะมีอายุอยู่ไม่นาน ช่วงที่เรามีพละกำลังเราจะถึงที่สุดให้ได้ ถึงที่สุดในการออกเพื่อรักษามูลมรดกของผู้เป็นพ่อไง ถึงที่สุดแห่งการรักษาพญาช้างเผือกพ่อเราคือมูลมรดกในหลักคำทำหลักธรรมหลักวินัยคำสอนของพ่อเรา อันนี้เราพูด แล้วเราก็ทำด้วย ไม่ใช่ว่าเราพูดเฉยๆเหมือนพวกครูบาอาจารย์หรือหมู่คณะ เราพูดแล้วก็ทำจริงด้วย ให้เราตายซะดีกว่าที่จะทำชั่วหรือ แหวกแนวจากธรรมจากวินัยเหมือนหมู่มันก็ได้เหมือนครูบาอาจารย์ ไม่งั้นศาสนาก็จะจมไปเรื่อยๆถอยล่นคืนสู่อดีตการผ่านพ้น เลย สองพันห้าร้อย ปีไป เลยไปโน่น สามพัน ปีให้เป็น ห้าพัน ปีเป็นหมื่นปีเป็นแสนปีเป็นล้านปีหรือเป็นอสงไขยมันถอยไปอีกแล้วนะ เราก็เห็นกันอยู่นี่ พ่อแม่ครูป้าผู้หลักผู้ใหญ่พาลูกศิษย์ลูกหาไปกราบฤาษีเป็นอาจารย์แล้วก็เห็นอยู่ เขาก็ถ่ายภาพออกมาโชว์อยู่ มีหูมีตาทุกคนนี่ไม่ใช่ว่าหูหนวกตาบอดนี่ยกเว้นศีลพระเทวทัตหูหนวกตาบอดนั่น เห็นแต่สิ่งที่ไร้สาระดูแต่สิ่งที่ไร้สาระปฏิบัติแต่สิ่งที่ไร้สาระสิ่งที่มีสาระแก่นสารไม่ปฏิบัติ ตั้งตัวเองเป็น ครูเป็นบาตั้งไอ้ตั้งตัวเองเป็น พระพุทธเจ้าเองตั้งตัวเองเป็นศาสดาเอง หลงในยศถาบรรดาศักดิ์หลงในความสรรเสริญเยินยอแล้วทำไมจึงไม่สอนลูกลงที่ธรรมที่วินัยที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเล่า นี่มันสูญพันธุ์ไม่ต้องว่ากลายพันธุ์แล้วเนี่ย อันนี้พูดให้ลูกหลานฟังโยมมาเมื่อวานนี้ เขาพูด ให้หลวงปู่ฟังหลายเรื่อง เขาก็สอดแสวงหาครูหาบาอยู่ตั้งแต่นั้น จนผลสุดท้าย เขาก็ได้ลงด้วยธรรมด้วยวินัย ขอสาธุ ขอให้ลูกทุกคนผู้ที่ช่วย พระพุทธศาสนาหรือดูแลหลักธรรมหลักวินัยร่วมกันนี่ให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งปัจจุบันและอนาคตขอขออนุโมทนาลูกสาธุ